น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
ประชาชนส่วนใหญ่มักเรียกเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้ว่าเหรียญทรงผนวด ด้วยเหตุที่หน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงผนวด แต่แท้ที่จริงแล้วนั้นเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุ สามสิบแปด พรรษาเสมอด้วยสมเด็จพระบรมราชชนกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลการฉลองสมโภชพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุวัดบวรนิเวศวิหารและยังทรงประกอบพระราชพิธีต่อเนื่องกันไปอีกสามพระราชพิธีนั่นคือพระราชพิธีหล่อพระพุทธรูปปางประธานพรมีพระปรมาภิไธยพปรประดับผ้าทิพย์ พระราชพิธีฉลองสมโภชพระเจดีย์ที่ทำการบูรณะใหม่แล้วเสร็จและทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นศิลาปฐมฤกษ์ที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อไปและเรียกมหามงคลสมัยครั้งนี้ว่าจตุรงคมงคล ครั้งนั้น ได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกสองแบบแบบหนึ่งทำจากอัลปาก้า ซึ่งเป็นโลหะผสมระหว่างทองเหลืองนิกเกิลและเงิน กับอีกแบบหนึ่งทำจากทองแดง ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงผนวดแล้ว มีข้อความว่า ทรงผนวด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปรภูมิพโล ด้านหลังเป็นรูปพระเจดีย์ทองวัดบวรนิเวศพร้อมกับข้อความว่า เสด็จสมโภชพระเจดีย์ทองบวรนิเวศ ยี่สิบเก้า สิงห์ สองพันห้าร้อยแปด ในมงคลสมัยพระชนมายุเสมอพระบิดา